กลางคืนแถบชายแดนช่องอานม้า เงียบสงัดจนแม้แต่เสียงลมพัดผ่านพงหญ้า ก็ฟังดูเหมือนเสียงคนคร่ำครวญ ทหารพรานทั้ง5คนได้รับคำสั่งให้ออกลาดตระเวน เส้นทางนี้ขึ้นชื่อว่าอันตรายทั้งจากคน ทั้งจากสิ่งที่ตาเปล่าไม่อาจเห็น หัวหน้าหมู่เดินนำพร้อมปืนกระชับแน่น สายตากวาดซ้ายขวาไปตามป่าที่เต็มไปด้วยซากไม้ผุและสนามรบเก่า บางจุดยังเห็นร่องรอยหลุมระเบิดสนิมเขรอะเหมือนบาดแผลที่ไม่เคยสมาน จำไว้นะพวกเรา แถวนี้มันไม่ธรรมดา อย่าพูดเล่น อย่าลบหลู่ หัวหน้าหมู่เอ่ยเสียงขรึม แต่หนึ่งในนั้นไอด้า ทหารพรานหนุ่มใหม่ไฟแรง สดสดจากการฝึกยังไม่ทันหาย เขามักหัวเราะเสียงดังเสมอ เวลาเจอเรื่องที่ทำให้คนอื่นเงียบครุ่นคิด คืนนั้นระหว่างพักกลางทาง พวกเขามาพักใกล้ๆศาลไม้เก่าแก่ศาลเล็กๆผุพัง บางส่วนเอียนๆเหมือนจะล้ม กลิ่นคาวสนิมจากเครื่องเซ่นที่ไม่มีใครมาดูแลปะปนกับกลิ่นดินชื้น จนชวนเวียนหัว เฮ้ย ศาลเก่าๆแค่นี้ ทำไมต้องทำหน้าเครียดกันด้วยวะ ไอด้าพูดขึ้น พลางหัวเราะเบาๆ เพื่อนรุ่นพี่หันมาปรามทันที อย่าพูดเล่น นี่มันสนามรบเก่า รู้ไหมเคยมีศพนอนเกลื่อนตรงนี้เป็นร้อยๆ เลือดเต็มดินจนหญ้าขึ้นไม่ทัน แต่ไอด้ากลับยิ้มเยาะ หยิบบุหรี่ขึ้นมาคาบ ก่อนที่เขาจะเดินไปยืนตรงหน้าศาลเก่า แล้วหัวเราะลั่น ผีที่ไหนวะ ถ้ามีจริงก็ออกมาดิ เขาแหงนหน้ามองท้องฟ้ามืดสนิท ก่อนที่ด้วยความคึกคะนอง เขาจะหันมาพูดกับเพื่อนว่า กูขอฉี่ใส่ให้ดูแล้วกัน จะได้รู้ว่ามีจริงไหม อย่า เสียงหัวหน้าหมู่ดังขึ้น แต่ไม่ทัน ไอด้าได้ปลดซิป และปล่อยสายน้ำสีเหลืองไหลลงตรงไม้ผุของศาลเก่า กลิ่นเหม็นฉุน ผสมกับกลิ่นเก่าอับ ราวกับยิ่งทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง ทันใดนั้น ลมที่เคยสงบกลับพัดแรงขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ พงหญ้าเอ็นโค้ง เสียงใบไม้เสียดสีกันเหมือนฝีเท้านับสิบกำลังเดินล้อมวงอยู่รอบๆพวกเขา ไฟฉายที่ส่องอยู่กลับกระพริบติดติดดับดับราวกับถูกมือใครมาปัด เฮ้ย ได้ยินไหม เสียงอะไรเหมือนคนลากปืน หนึ่งในทหารพรานกระซิบเสียงสั่น
ทุกคนหยุดนิ่งเงี่ยหูฟัง และแล้ว เสียงนั้นก็ดังขึ้นจริงๆ เสียงชึก ชึก คล้ายปลายดาบกระแทกพื้นดิน เสียงรองเท้าบูททหารที่เดินเป็นแถวช้าๆ ลากยาวออกมาจากความมืด เพื่อนคนหนึ่งเปิดไฟฉายกวาดไปข้างหน้า แล้วก็แทบทำไฟฉายหล่นจากมือ ท่ามกลางเงาหญ้าสูง มีเงาร่างทหารนับสิบ ยืนเรียงราย บางคนสวมชุดทหารขาดพรุ่งริ่ง บางคนหัวเป็นเพียงกะโหลก แต่ยังจับปืนเก่าไว้ในมือ ดวงตากลวงโบส่องแสงเขียวจางๆ ทุกสายตาจ้องตรงมาที่ไอด้า ผู้เพิ่งฉี่ใส่ศาลเมื่อครู่ อากาศรอบตัวเหมือนเย็นเฉียบจนหายใจไม่ออก กลิ่นคาวเลือดเก่าๆ ฟุ้งขึ้นมาในอากาศ นี่มันผีทหารเขมร เสียงหนึ่งพรึมพำสั่นเครือ และทันทีที่พูดจบ ร่างหนึ่งในบรรดาผีทหารก้าวออกมา มันลากปืน AK สนิมเกรอะไปกับพื้น เสียงเหล็กเสียดดินดังแผ่ว ราวกับเสียงขู่ ก่อนจะหยุดยืนตรงหน้าไอด้า ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรูระเบิดและเนื้อเน่า เผยยิ้มเหยียด ผู้ใดลบหลู่เลือดเจ้า ต้องชดใช้ หลังจากคืนนั้น ทุกคนในหมู่ทหารพราน5 คนยังคงจมอยู่กับความอึดอัด และภาพติดตาเสียงก้าวทับของเหล่าผีทหารเขมร ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่ แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์หนักขึ้น คือความไม่สำนึกของไอด้า แม้ในคืนนั้น พวกเขาจะถอยหนีออกมาจากศาลเก่าได้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดว่า ตนเองรอดมาเพราะโชค หรือเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทุกคนหน้าซีดเผือดและเงียบงันยามนั่งรอบกองไฟ ราวกับไม่อยากเอ่ยถึงสิ่งที่เพิ่งเผชิญ ทว่าไอด้ากลับหัวเราะเบาๆ พลางยกสร้อยพระขึ้นมาดู เห็นไหมพวกมึง ของจริง พระอาจารย์กูท่านดังเรื่องคุ้มภัย ไม่งั้นกูจะรอดมาได้ไงวะ เพื่อนรุ่นพี่หันขวับ สายตาเต็มไปด้วยความกังวล ไอด้า กูว่าอย่าพูดแบบนั้นเลย ของที่ห้อยคอมึงมันก็ดีจริงนะ แต่ไอสิ่งที่มึงไปลบหลู่เมื่อคืนน่ะ ไม่ใช่ว่าของจะกันได้ตลอดไปนะโว้ย โธ่พี่ ผีที่ไหนมันจะมาทำอะไรกูได้วะ พระอาจารย์กูดันขนาดนี้ ยิงไม่เข้า ฟันไม่เข้า กูยังไม่เคยกลัวใครทั้งนั้น ไอด้าตอบพลางหัวรับร่วน เสียงหัวเราะของเขากลับฟังดูฝืดๆท่ามกลางความเงียบวังเวง หัวหน้าหมู่ที่นั่งฟังอยู่ไม่พูดอะไร เพียงแต่เอามือกำลูกประคำนั้น แววตาเขาเหมือนรู้สึกถึงเงามืดที่กำลังคืบคลานเข้ามา โดยที่ไอด้าไม่รู้ตัว คืนนั้น ท่ามกลางความมืดสงัด เหนือแนวป่าชายแดน เสียงลมพัดแรงเป็นพัก
ราวกับมีบางสิ่งเดินผ่าน ทุกคนในหมู่พยายามข่มตาหลับ แต่ไม่อาจทำได้ง่าย เสียงฝีเท้าหนักๆดังแผ่วลอดเข้ามา เหมือนมีทหารจำนวนมากเดินวนอยู่รอบบริเวณที่พัก ได้ยินไหม เสียงเพื่อนคนหนึ่งกระซิบแผ่ว เหมือนกลัวใครจะได้ยิน ทุกคนกวาดสายตามองรอบ แต่ไม่กล้าใช้ไฟฉาย มีเพียงเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นเรื่อยๆ และเสียงเหล็กกระทบดินดัง ฉึก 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 คล้ายปืนเก่า ลากกับผืนดิน ไอด้าพยายามทำใจแข็ง เขาลุกขึ้นเดินไปที่ขอบป่า หยิบพระที่ห้อยคอมาชูขึ้น ถ้าแน่จริงก็เข้ามาดิวะ กูไม่กลัวหรอก ทันใดนั้น อากาศเย็นเฉียบลงอย่างฉับพลัน ลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอขาว ราวกับกำลังยืนอยู่ท่ามกลางไอเย็นของหลุมศพ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืด เสียงทุ้มต่ำ ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาไทยหรือเขมร แต่เต็มไปด้วยความอาฆาต เงาร่างทหารในชุดขาดรุ่งริ่ง ปรากฏขึ้นเพียงแวบเดียว ตรงชายป่า ก่อนจะหายไปในเงามืด แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ แววตาสีเขียวจางที่มองตรงมาที่ไอด้าเพียงคนเดียว เพื่อนๆรีบคว้าแขนเขากลับมา พอแล้วเว้ย อย่าท้าทายมันอีก แต่ไอด้ายังยกพระขึ้นสูง ไม่มีใครทำอะไรกูได้หรอก ของจริงอยู่กับกูแล้ว ทว่าในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เสียง แต๊ก ดังขึ้นจากสร้อยพระที่ไอด้าห้อยอยู่ เหมือนโลหะบางส่วนแตกหักเล็กๆ เขารีบก้มดู เห็นพระที่เคยส่องแสงเงางาม กลับมีรอยร้าวเส้นเล็กผ่ากลางองค์ ไอด้าหน้าซีดลงในทันที แต่ยังพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน แค่พระร้าว ของจริงยังไงก็ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ ทันทีที่วิญญาณผีทหารเขมรเข้ามาใกล้ ทุกคนในหมู่ทหารพรานทั้งห้าต่างวิ่งหนีแตกกระเจิง คนละทิศคนละทาง เสียงตะโกนเรียกหากันกลายเป็นความโกลาหล ท่ามกลางป่ามืดสนิท บางคนสะดุดรากไม้ล้มกลิ้ง บางคนวิ่งจนปืนหล่น โดยไม่กล้าแม้แต่จะย้อนกลับไปเก็บ เสียงฝีเท้าของบางสิ่งยังคงตามมาไม่ห่าง เสียงหนักๆของรองเท้าบูทและเสียงปืนเก่าลากดิน ฉึก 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 ไล่ตามไปทุกฝีก้าว แต่ละคนเหมือนวิ่งหนีออกจากความมืดที่ไร้สิ้นสุด จนสุดท้าย เมื่อรุ่งสายหมอกคลี่คลุมพื้นที่ ทุกคนจึงค่อยๆ ทยอยกลับเข้าสู่ฐานด้วยสภาพสะบัดสะบอม เสื้อขาด ร่างกายเต็มไปด้วยรอยถลอกจากหนามและหิน บางคนหน้าตาซีดเผือด เหมือนคนเพิ่งลุยฝันร้ายมาตลอดทางกลับ ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เจอเมื่อคืน เสียงเงียบกริบจนแม้แต่เสียงรองเท้ากระทบดิน ยังฟังเหมือนเสียงคร่ำครวญเมื่อกลับมาถึงฐาน ทั้งห้าคนล้มลงด้วยความอ่อนเพลีย พยายามจะหลับ แต่ทุกครั้งที่ปิดตา ภาพเงาทหารที่ไร้หน้า เสียงเหล็กเสียดดิน และดวงตาสีเขียวก็แทรกเข้ามาไม่ยอมหยุด ร่างกายสั่นสะท้านราวกับไข้จับ เพียงคืนเดียว ทหารพรานทั้งสี่คน ยกเว้นไอด้า เริ่มมีอาการผิดปกติ ตัวร้อนจัด เหงื่อไหลไม่หยุด และเมื่อถึงวันที่สอง พวกเขาเริ่มเพ้อออกมาเป็นประโยคประหลาด มันเดินอยู่รอบๆ อย่าเปิดไฟ มันยังอยู่ อย่ายิง อย่ายิง มันไม่ตาย มันไม่ตาย พวกมันมองกูอยู่ อย่ามองตา อย่ามองตา
หัวหน้าหมู่ที่เคยสุขุมที่สุด กลับกลายเป็นคนพูดจาเพ้อเจ้อ บ่นซ้ำไปมาเหมือนติดอยู่ในภาพซ้ำของคืนสยองที่ผ่านพ้นไป บางคนหัวเราะคิกๆ แล้วก็ร้องไห้โฮเหมือนเด็ก บางคนวิ่งวนไปรอบๆค่าย โดยไม่ยอมพักราวกับถูกใครไล่ล่า ไอด้าเป็นคนเดียวที่ยังคงมีสติครบถ้วน แต่ก็เริ่มถูกเพื่อนๆมองด้วยสายตาไม่ไว้ใจ ราวกับในหมู่เขาทั้งหมด มีเพียงเขาที่ถูกเลือกให้เหลือรอด เขาพยายามปลอบใจตัวเองด้วยการกำพระที่ห้อยคอไว้แน่น ท่านคุ้มครองผม ผมไม่เป็นอะไร แต่ทุกครั้งที่เอื้อมจับพระ เขาจะสัมผัสได้ถึงรอยร้าวที่กลางองค์ รอยร้าวนั้นเหมือนจะขยายออกทีละน้อย ทุกครั้งที่เสียงเพ้อของเพื่อนๆดังขึ้น รอยร้าวนั้นก็เหมือนแตกแยกเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ กลางดึกคืนที่3ไอด้านอนสะดุ้งตื่นจากเสียงคร่ำครวญ เสียงที่ดังไม่ใช่จากเพื่อนๆที่เพ้ออยู่ในค่าย แต่เป็นเสียงกองทัพที่เดินเป็นจังหวะ เสียงรองเท้าหนักๆหลายสิบคู่ เดินเรียงเป็นแถวอยู่ด้านนอก เขาแง้มผ้าใบออกไปมอง และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจเกือบหยุดเต้น ตรงรั้วไม้ไข่รอบฐานมีร่างทหารเขมรนับสิบยืนเรียงราย บางคนสวมหมวกเหล็กสนิม บางคนถือดาบบิ่นในมือ แต่ที่เหมือนกันคือดวงตาเขียวจางที่เรืองสว่างท่ามกลางความมืด ทั้งหมดหันหน้ามองตรงเข้ามาที่ตัวเขาเพียงคนเดียว เสียงหนึ่งดังขึ้นต่ำๆราวกับก้องจากใต้ดิน เพื่อนเจ้าชดใช้แล้ว เหลือเจ้าเพียงผู้เดียว ไอด้าตัวแข็งทื่อ มือกำพระแน่นจนเลือดซิบ เป็นในใจเริ่มหวาดหวั่นอย่างที่ไม่เคยมาก่อน รุ่งเช้า หลังจากที่ใช้คืนอันโหดร้ายผ่านไป ไอด้าหน้าซีดเสียว ดวงตาแดงก่ำจากการไม่ได้นอนทั้งคืน เสียงเพื่อนร่วมรบที่ยังเพ้อไม่หยุดทำให้เขาแทบจะเสียสติ เขารู้แล้วว่าไม่สามารถปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นไปตามยถากรรมได้ ทันทีที่มีโอกาส เขารีบขี่รถออกจากฐานไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ไม่ไกล จุดหมายคือ หลวงพ่อท้ายหมู่บ้าน พระชราผู้ที่ชาวบ้านศรัทธามานาน เพราะเล่ากันว่าท่านเป็นผู้มีญาณสามารถสัมผัสสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็น เมื่อไปถึงกุฏิหลวงพ่อกำลังนั่งหลับตาถือประคำอยู่ ไอด้าพนมมือไหว้ทั้งตัวสั่น ก่อนจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด น้ำเสียงขาดห้วงเหมือนจะร้องไห้
หลวงพ่อช่วยผมด้วย ผมผิดไปแล้ว ผมไปลบหลู่ศาลเก่า ผมฉี่รดลงไป แล้วมันกลับมาเอาชีวิตเพื่อนผมทีละคน ตอนนี้เหลือผมคนเดียวแล้วครับ
หลวงพ่อไม่พูดอะไรทันที แต่ค่อยๆหลับตานิ่ง มือขยับประคำ เสียงสวดมนต์แผ่วๆดังออกมาในลำคอ เสียงนั้นก้องสะท้อนในกุฏิเล็กๆ จนบรรยากาศขนลุกวาบ หลังจากนั้น หลวงพ่อจึงลืมตาขึ้น มองตรงไปที่ไอด้า แววตาแน่วแน่ แต่เต็มไปด้วยความสงสาร โยมเอ๋ย การที่โยมไปลบหลู่เขาแบบนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่อาตมาจะบอกว่าเล็กน้อยได้เลยนะ สิ่งที่โยมทำคือไปเหยียบย่ำหัวใจของวิญญาณที่ยังไม่สงบ ที่โยมยังมีลมหายใจอยู่จนถึงตอนนี้ ไม่ใช่เพราะโยมเก่ง แต่เพราะบารมีหลวงพ่อที่โยมห้อยอยู่นั่นต่างหากที่กันไว้ให้ ไอด้ารีบก้มลงมองพระที่คอ รอยร้าวกลางองค์ที่เมื่อคืนเห็นกลับชัดเจนขึ้น ราวกับแตกร้าวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หลวงพ่อถอนหายใจเบาๆ รอยร้าวนั้น ก็คือรอยอาฆาตความเคียดแค้นของผีทหารเขมรผู้ถูกจองจำ เขายังติดอยู่ในความตาย ความเจ็บ ความทุกข์ของสงคราม เขาจะไม่ปล่อยโยมง่ายๆหรอก หลวงพ่อหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม โยมรู้ตัวหรือไม่ ว่าเขาจะเอาชีวิตโยมแทนเพื่อนทั้งสี่ที่สติแตกไปแล้ว คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางอก ไอด้าหน้าถอดสี หัวใจเต้นโครมคราม ร่างกายเย็นวูบลง เหมือนเลือดไหลออกจากร่าง แล้วผมต้องทำยังไงครับหลวงพ่อ ผมไม่อยากตาย ผมผิดไปแล้ว เสียงไอด้าสั่นเครือ น้ำตาคลอเบ้า หลวงพ่อหลับตาอีกครั้ง เสียงสวดมนต์ดังต่อเนื่อง คราวนี้แรงกว่าเดิม ราวกับเรียกขวัญกำลังใจ หรือเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาคุ้มครอง ไม่นาน หลวงพ่อก็ลืมตาอีกครั้ง ดวงตาคมวับเหมือนมองทะลุเงามืดบางอย่างอยู่เบื้องหลังไอด้า โยม อาตมาจะช่วย แต่หนทางนี้ไม่ง่าย ถ้าโยมกล้า ต้องทำตามทุกขั้น ไม่อย่างนั้น บารมีพระที่ห้อยอยู่นี้ ก็จะปกป้องโยมไม่ได้อีกต่อไป หลวงพ่อมองหน้าไอด้าด้วยสายตาหนักแน่น ดวงตาที่แก่ชรานั้น กลับฉายแววเข้มขลังจนทหารหนุ่มผู้ไม่เคยเกรงกลัวใคร ต้องก้มหน้าลง โยม จะหลุดจากบ่วงแขนนี้ได้หรือไม่ มันขึ้นอยู่กับตัวโยมเอง และก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่าของโยมด้วย อาตมาไม่สามารถให้คำตอบได้หรอก ขึ้นอยู่กับเวรและกรรมของโยมเอง ไอด้ากลืนน้ำลาย ฝ่ามือกำแน่นจนเหงื่อซึม ถ้าอย่างนั้น ผมควรทำยังไงครับหลวงพ่อ ผมไม่อยากตาย ไม่อยากถูกมันเอาชีวิตไป หลวงพ่อหลับตาสวดมนต์เบาๆอีกครู่หนึ่ง ก่อนกล่าวเสียงเข้ม คืนนี้ตอนเที่ยงคืน โยมต้องไปทำพิธีสะเดาะกรรม ปัดเป่าเคราะห์ร้าย เพื่ออายุไข โดยการไปนอนในโรงศพของผีตายโหงที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน อาตมาจะทำพิธีสลับดวงชะตาให้ ถ้าโยมทนนอนอยู่กับศพผีตายโหงได้จนถึงรุ่งเช้า โยมจะรอดจากบ่วงแค้นนี้ ไอด้านหน้าถอดสีทันทีที่ได้ยินคำว่า นอนกับศพตายโหง ความเย็นเยียบแล่นปราดไปทั่วร่าง ภาพในหัวผุดขึ้นมาเอง ศพที่ตายเพราะอุบัติเหตุ เลือดท่วม ร่างกายบิดเบี้ยว ดวงตาเบิกโพลงไม่หลับตา แต่ยังไม่ทันเขาจะถาม หลวงพ่อก็ยกมือขึ้น จำไว้นะโยม ห้ามล้มเลิกพิธีเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น อาตมาก็ช่วยชีวิตโยมไม่ได้เด็ดขาด นี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุด โยมต้องจำให้ขึ้นใจ ไอด้ากลืนน้ำลายเหนียวหนืด ร่างกายสั่นเทาๆ แต่ก็พนมมือไหว้ ครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อโน้มตัวเข้ามาใกล้ เอ่ยเสียงต่ำราวกับกระซิบ แต่กลับแทรกเข้าหูไอด้าจนขนลุกซู่ ต่อให้อะไรเกิดขึ้น ถ้าไก่ยังไม่ขัน ห้ามโยมลุกออกมาจากโรงศพเด็ดขาด ต่อให้มีเสียงคนเรียก ต่อให้ศพข้างๆขยับ ต่อให้โยมเห็นสิ่งที่ไม่น่าจะเห็น ก็อย่าได้ขยับตัวออกมา
คำพูดนั้นหนักอึ้งเหมือนก้อนหินกดทับอยู่กลางอก ไอด้าได้แต่ก้มหน้ารับคำสั่ง หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะถูกลากเข้าไปสู่ประตูมรณะ ลมแรงวูบหนึ่งพัดเข้ามาในกุฏิ กลิ่นอับและกลิ่นดินเปียกโชยมาปะปนกับเสียงประคำกระทบกันเป็นจังหวะ เหมือนมีบางสิ่งมองมาจากโลกที่ไอด้ามองไม่เห็น แม้ว่าจะมีเสียงให้โยมลุกออกมาจากโรงก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นใคร ห้ามลุกออกมาเด็ดขาด อาตมาจะช่วยทำพิธีให้ และพิธีจะสำเร็จหรือไม่ ก็คงต้องแล้วแต่เวรแต่กรรมของตัวโยมเองแล้วแหละคำสั่งของหลวงพ่อยังก้องอยู่ในหัวไม่หยุด เมื่อถึงยามเที่ยงคืน แสงจันทร์สลัวสาดลงบนป่าช้าเก่า เงาของหลุมศพและไม้กางเขนเอียงๆซ้อนทับกันเหมือนร่างผีในความมืด ไอด้าถูกพามาที่โรงศพไม้เก่าๆ ซึ่งด้านในมีร่างผีตายโหง ชายวัยรุ่นที่เพิ่งสิ้นใจจากอุบัติเหตุ ร่างกายยังไม่ถูกเผา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแตกจากแรงกระแทก ลูกตาข้างหนึ่งปริ้นออกมาเกือบหลุด ร่างกายบวมเขียว น้ำเหลืองไหลเยิ้มเปรอะเปื้อนผ้าห่อศพ กลิ่นเหม็นเน่าแรงจนไอด้าแทบสำรอกออกมา เขาพนมมือ น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว หลวงพ่อขอให้ผมรอดด้วยเถอะ หลวงพ่อเอาสายสิญจน์พันที่ข้อมือไอด้าแน่น แล้วปิดฝาโลงศพลง เสียงปัง ดังสะท้อนจนหัวใจไอด้ากระตุก เขาถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดที่อับชื้น กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงจนเหมือนแทรกเข้าไปในหลอดลมทุกการหายใจ
จากนั้นหลวงพ่อค่อยๆ ลากสายสิญจน์ออกไปจนถึงหน้าป่าช้า ก่อนปักกรด ตั้งเทียน จุดธูปแล้วเริ่มสวดมนต์ เสียงพระปริตรดังก้องไปทั่วลานวัดร้าง สลับกับเสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านราวกับเสียงคร่ำครวญของวิญญาณ ภายในโรงศพ ไอด้านอนตัวแข็งทื่อ ข้างๆเขาคือร่างตายโหงที่เย็นเฉียบ น้ำเหลืองซึมออกจากผ้าห่อศพไหลมาถึงแขนเขา ความรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆคอยแตะต้องตลอดเวลา ไม่นาน เสียงแรกก็ดังขึ้นจากมุมโรง กึก กึก คล้ายเสียงเล็บยาวๆกำลังขูดพื้นไม้ ไอด้าหายใจแรงขึ้น หัวใจเต้นโครมคราม แต่ยังพนมมือสวดตามในใจ จากนั้นเสียงกระซิบแผ่วก็ดังขึ้นข้างหู ออกมาเถิด มันไม่ปลอดภัยในนี้ เสียงนั้นเป็นเสียงเพื่อนทหารคนหนึ่งที่เมื่อคืนยังเพ้ออยู่ที่ฐาน น้ำเสียงอ้อนวอนเหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ หัวใจไอด้าแทบจะกระโจนออกจากอก เขากัดฟันหลับตาแน่น พยายามนึกถึงคำเตือนของหลวงพ่อ ไม่ว่าใครมาเรียก อย่าออกมาเด็ดขาด ไม่นาน เสียงฝีเท้าหนักๆก็เริ่มดังวนรอบโรงศพ ชึก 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 เหมือนเสียงทหารลากปืนไปตามพื้นดิน พร้อมเสียงสวดของหลวงพ่อที่ยังดังอยู่ แต่กลับเหมือนแผ่วห่างออกไปทุกที แล้วจู่ๆ ร่างศพที่นอนนิ่งข้างๆเขาก็ขยับไหล่เบาๆ น้ำเหลืองไหลเปื้อนแขนเขา ร่างนั้นเหมือนหันหน้าช้าๆมาทางไอด้า กลิ่นเหม็นคลุ้งรุนแรงจนแทบขาดใจ
เสียงแตกพร่าแหบห้าวดังขึ้นจากปากที่อ้าเผยอของศพ มึง มาแทนกู เลือดก้อนข้นๆไหลทะลักออกจากปากศพจนไอด้าแทบสำลัก เวลาผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง ไอด้านอนกอดอกพนมมือแน่น ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นๆที่ไหลอาบลงข้างแก้ม แม้จะเหนื่อยล้าเพียงใด แต่เขาก็ไม่อาจข่มตาหลับได้ เพราะข้างกายยังมีร่างศพตายโหงนอนนิ่งอยู่ ราวกับพร้อมจะพลิกตัวมาจ้องเขาได้ทุกเมื่อ ทันใดนั้น ก๊อก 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 เสียงเคาะโลงศพดังขึ้นชัดเจน3 ครั้ง หัวใจไอด้าเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก โยม เสร็จพิธีแล้ว ลุกออกมาได้เลย เสียงที่เอ่ยขึ้นนั้นเป็นเสียงของหลวงพ่อชัดเจนทุกถ้อยคำ แฝงความเมตตาอันคุ้นเคย พอได้ยินเช่นนั้นไอด้าก็รู้สึกโล่งใจ น้ำตาแทบไหลออกมา เขารีบยันตัวขึ้น เตรียมจะเปิดฝาโลงออกไปอย่างไม่ลังเล แต่ทว่าเสียงอีกเสียงหนึ่งกลับดังขึ้นมาตามสายสิญจน์ที่พันแขนเขาอยู่ โยม ยังไม่ถึงเวลา เสียงนี้ก็เป็นเสียงหลวงพ่อเช่นกัน แต่แตกต่าง มันขึงขัง หนักแน่น และเต็มไปด้วยพลังของมนต์คาถา ไอด้าชะงักไปทั้งตัว เลือดในกายเย็นเฉียบ สองเสียงที่เขาได้ยินกำลังขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง เสียงหนึ่งบอกให้รีบออกมา อีกเสียงกลับย้ำว่าห้าม ความสับสนตีตื้นขึ้นในอก เขาไม่รู้ว่าควรจะเชื่อเสียงใด ความคิดตีกันยุ่งเหยิงจนแทบคลั่ง แต่แล้วคำเตือนสุดท้ายของหลวงพ่อก่อนเริ่มพิธีก็ผุดขึ้นมาในหัวอย่างแรง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หากไก่ยังไม่ขัน ห้ามโยมลุกออกมาจากโรงเด็ดขาด ไอด้ากัดฟันแน่น สั่นสะท้านไปทั้งร่าง ถ้าไม่ได้ยินเสียงไก่ขัน กูจะไม่ออก เขาพึมพำบอกตัวเอง พร้อมกับยกมือกอดอกสวดมนต์ต่อไป แต่เสียงเคาะโรงดังขึ้นอีก ก๊อก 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 คราวนี้แรงกว่าเดิม พร้อมเสียงหัวเราะต่ำๆแหบพร่า ลอยวนรอบโรงศพอย่างเย้ยหยัน ฮ่าฮ่าฮ่ามึงจะอยู่ได้นานแค่ไหนเชียว
กลิ่นศพเหม็นเน่ารุนแรงขึ้นกว่าเดิม ร่างตายโหงข้างๆ เหมือนขยับไหล่อีกครั้ง ดวงตาที่โปนออกมา ค่อยๆหมุนมามองไอด้าในความมืด เวลาล่วงเลยเข้าสู่ยามดึก ความเงียบในป่าช้าถูกกลืนด้วยเสียงลมพัดใบไม้สั่นไหวเป็นระยะระยะ ไอด้านอนแน่นนิ่งอยู่ในโรงศพ ร่างกายเมื่อยล้าและอ่อนแรงจนแทบหมดสิ้นกำลังใจ แต่จิตใจยังคงยึดมั่นกับคำสอนของหลวงพ่อ ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงดังแผ่วลอดเข้ามา ลูก ออกมาช่วยแม่หน่อย แม่ล้มในห้องน้ำ แม่เจ็บขา ลูกออกมาหน่อย ไอดาสะดุ้งเฮือก นั่นมันเสียงแม่ของเขาชัดเจนที่สุด เสียงที่เขาจำได้ขึ้นใจทุกถ้อยคำ ความเป็นห่วงแล่นเข้ามาในหัวใจอย่างรวดเร็ว เขาน้ำตาคลอกำลังจะผลักฝาโรงออกไป แต่แล้วเสียงเข้มแข็งหนึ่งกลับดังขึ้นมาตามสายสิญจน์ถ้าแม่โยมล้มจริง แล้วเจ็บขา แม่จะเดินมาได้อย่างไรคำพูดนั้นราวกับฟาดสติใส่หน้า ไอด้าหยุดมือที่กำลังจะเปิดฝาโรงทันที ร่างสั่นสะท้านไปทั้งตัว เขากัดฟันแน่น น้ำตาไหลพราก เพราะรู้ว่าตนเกือบตกหลุมพรางของวิญญาณพวกนั้นอีกครั้ง เขารีบพนมมือขึ้นเหนืออก สวดมนต์ตามที่หลวงพ่อสอนไว้ด้วยเสียงสั่นเครือ นะโมตัสสะภะคะวะโต ทุกถ้อยคำของบทสวดเหมือนเป็นเกราะคุ้มกัน ไล่ความคิดฟุ้งซ่านออกไป แม้กลิ่นศพที่เหม็นเน่าโชยแรงจนแทบสำลัก แม้เสียงหัวเราะแหบพร่าของวิญญาณดังวนเวียนรอบโรงก็ตาม เสียงแม่ของเขายังพยายามล่อลวงต่อ ลูก ออกมาเถอะ แม่เจ็บ แม่เลือดไหล แต่ไอด้าหลับตาแน่น พนมมือสวดมนต์ไม่หยุด บรรยากาศภายในป่าช้าขณะนั้น มืดทึบจนเหมือนเวลาไม่เดินต่อ เสียงนกแสกร้องอยู่ไกลๆ คล้ายเป็นสัญญาณแห่งความตาย ลมพัดเอื่อยๆ แต่เย็นเยียบราวกับมาจากปรโลก เขารู้เพียงอย่างเดียวว่า ถ้าไก่ยังไม่ขัน เขาห้ามลุกออกจากโรงศพเด็ดขาด ไอด้าเผลอหลับไปท่ามกลางความเหนื่อยล้าและความหวาดกลัว จนกระทั่งได้ยินเสียง ขัน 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 ของไก่ยามเช้า
เขารีบลืมตา แง้มฝาโลงศพออกมาช้าๆ แสงอ่อนๆของพระอาทิตย์สาดส่องเข้ามาทำให้ป่าช้าดูไม่เงียบมืดน่ากลัวเหมือนเมื่อคืนอีกต่อไป สายตาไอด้ากวาดมองรอบตัว และเขาต้องผงะตกใจ ศพผีตายโหงที่นอนอยู่ข้างๆเขาเมื่อคืนกลับหายไป ไม่มีร่องรอยเหลือเลย มีเพียงตัวเขาและสายสิญจน์ที่พันมือ ใจไอด้าเต้นแรง ร่างกายสั่นสะท้าน แต่ในคราวนี้เป็นเพราะความโล่งใจมากกว่า เขากำลังจะตัดสินใจเปิดฝาโลงออกมาก็ตอนนั้นเอง เสียงฝีเท้าชัดเจน เดินเข้ามาใกล้โรง หลวงพ่อปรากฏตัวช้าๆ มายืนตรงหน้า ไอด้ารู้สึกถึงพลังความสงบของท่านทันที ท่านค่อยๆเปิดฝาโลงให้ พร้อมดึงสายสิญจน์ออกจากมือไอด้า และสวดคาถาเบาๆ คล้ายเป็นการปลดปล่อยอาถรรพ์ที่ค้างคา เรียบร้อยแล้วโยม ปลอดภัยแล้ว หลวงพ่อกล่าว น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเมตตา ไอด้ารู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อยจากแรงกดทับที่อยู่ในอกมาตลอดทั้งคืน หลวงพ่อพยักหน้าให้ ไปอาบน้ำให้สะอาดซะ แล้วตามหลวงพ่อไปที่วัด เราจะให้สวดปล่อยภัยและเสริมบารมีให้ครบถ้วน ไอด้ารีบลุก พาตัวเองออกจากโรงศพที่มืดชื้น เดินด้วยร่างกายเหนื่อยล้าแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ และมุ่งหน้าไปตามหลวงพ่อที่รออยู่ ขณะเดินไป เขาหันกลับมามองโรงศพอีกครั้ง ความมืดว่างเปล่า ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย นอกจากร่องรอยของค่ำคืนที่เขาต้องต่อสู้กับเวรกรรมและความกลัว หลังจากอาบน้ำเสร็จ ร่างเหนื่อยล้าแต่เบาสบาย ไอด้าเดินตามหลวงพ่อไปจนถึงศาลาเล็กภายในวัด เขายังรู้สึกถึงความอ่อนแรง แต่ในใจเต็มไปด้วยความโล่งใจ
เมื่อมาถึง ไอด้าก้มกราบหลวงพ่อ ก่อนจะเอ่ยถามเสียงสั่นๆ หลวงพ่อครับ ศพที่นอนอยู่ใกล้ๆผมเมื่อคืน ตอนนี้หายไปไหนครับ หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆ น้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น ศพนั้นไม่มีอยู่จริงเลยโยม ภาพที่โยมเห็นเป็นเพียงนิมิตจากแรงอาฆาตของผีเหล่านั้น
จิตของโยมถูกปรุงแต่งให้ขัดขวางไม่ให้พิธีสำเร็จ บัดนี้โยมผ่านการทดสอบแล้ว ไอด้ารู้สึกเหมือนน้ำหนักมหาศาลถูกยกออกจากบ่า ใจโล่งและสงบกว่าที่เคยเป็นมา เขาก้มกราบหลวงพ่ออีกครั้ง น้ำตาไหลพรากจากความสุขใจ หลวงพ่อครับ ผมสัญญา ต่อไปนี้ผมจะไม่ลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น ตลอดไปเลยครับ หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆ ให้รอยยิ้มอ่อนโยน ดีแล้ว โยมจงถือไว้เป็นบทเรียน จำไว้ว่า โลกนี้ไม่ใช่มีเพียงสิ่งที่เห็นด้วยตา แต่มีเวรและกรรมที่มองไม่เห็นคอยชี้นำเราเสมอ ไอด้าหยุดสักครู่ ก้มศีรษะกราบลาอย่างจริงใจ หลวงพ่อ ผมกราบลา อากาศรอบวัดเต็มไปด้วยความสงบและเย็นสบาย แสงอรุณอ่อนๆสาดส่องเข้ามา สะท้อนกับใบไม้และลำธารเล็กๆ ที่ไหลผ่าน ทำให้ใจของไอด้าเบิกบานเต็มที่ รู้สึกได้ถึงการรอดพ้นจากบ่วงอาฆาต และพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความระมัดระวังและเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัว